ถึงตอนนี้ทักษิณคงซึ้งในสัจธรรมแล้วว่าเงินแสนล้านก็แค่วัตถุไร้จิตใจซื้อได้ทุกสิ่งได้ก็จริงไวน์ขวดละแสนนะครับก็ซื้อล้างได้วันละลัง ห่วงแต่ว่าพี่กลับมาแล้วยิ่งลักษณ์สาว สองพัน ปีละจะอยู่กับใครหรือพี่นำหน้ามาก่อนแล้วน้องค่อยตามมา ก็จะเป็นการเสริมดวงเศรษฐาให้ผ่านฉลุยหรือฉุดลงมาเป็นนายกตกสวรรค์ตามพิธาอันนี้ป๋าเปลวบอกว่าผมไม่แน่ใจ ไว้ที่ป๋าเปลวแล้วกัน ป๋าเปลวเนี่ยเขียนเรื่องทักษิณดีผมชอบ ขออนุญาตนะครับ พยายามจะนำบทความของป๋าเปลวมานะฮะผมอ่านไปก็จะมีบางเรื่องผมก็จะคอมเมนต์ไปด้วยนะฮะไม่ได้อ่านอย่างเดียว ป๋าเปลวสีเงินบอกว่าทักษิณนะครับนี่เนี่ยเขียนไว้ใน วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมว่าข้อสอบโหวตนายกรั่วป๋าเปลวบอกแบบนี้หัวข้อนะแต่จริงๆก็ แกเขียนเรื่องทักษิณกลับก่อน กลับหลอกมาหลายทีแล้วพรุ่งนี้ถ้าทางจะกลับจริงนะ เออกลับมาจริงๆก็กลับมาเหอะ นะ ก็ใครอีกล่ะก็เด็ดพี่ทักษิณเขานั่นแหละ พรุ่งนี้ยี่สิบสองสิงหาเลิกรัฐสภาประชุมโหวตเลือกนายกนะครับ จะปิกบ้านปิกเมือง แบบเท่ๆนะครับบินลงมาที่บนหกดอนเมือง เห็นว่าสาวกเสื้อแดงจะแห่ไปรับกันเรือนหมื่น Welcome home เป็นคนไทย ไม่ว่าจะหนีคดีหรือไม่หนีอยากกลับย่อมกลับได้ถ้าใจไม่ขัดขืนคุก แต่ป๋าเปลวมองว่า คนระดับทักษิณถ้าไม่มั่นใจคงไม่กลับ ในเมื่อกลับเข้าคุกมันไม่เท่ ที่กลับก็แสดงว่าการตัดสินใจนี้มาจากสามเหตุผล หนึ่งมั่นใจว่าพรุ่งนี้โหวตเพื่อไทยจะได้เป็นนายก และได้เป็นรัฐบาล สองมั่นใจว่าคุกนี้ไม่นานก็จะมีนิรโทษกรรม สามมีโรคป่วยเรื้อรังซึ่งต้องการหมอ และต้องการหมอในโรงพยาบาลที่สั่งได้มีครอบครัวดูแล ม่านกั้นสั่งการได้ถนัด ถึงตอนนี้ทักษิณคงซึ้งในสัจธรรมแล้วว่า เงินแสนล้านก็แค่วัตถุไร้จิตใจซื้อได้ทุกสิ่งได้ก็จริง ไวน์ขวดละแสนนะครับก็ซื้อล้างตีนได้วันละลัง แต่ความสุขอยู่ที่ใจเงินซื้อไม่ได้ ทั้งยากไร้ความอบอุ่น ถึงกายสุขแต่ใจทุกข์ สุขนั้นมันก็กลัดหนองหน้าหมองสุขภาพเสื่อมทรุด เพราะผมดูหน้าแววตาทักษิณแล้วคือผมนี่ป๋าเปลวนะฮะ แม้ทำศัลยกรรมมาก็ตามแต่ไฟในดวงตาที่เคยโช โชนฉานทยานกล้าด้วยความทรนงตนเอง วันนี้หรี่มอดมีแต่ความอ่อนล้าโรยราเหนื่อยอ่อน ฉายชัดผ่านแววตาโรย นี่สำนวนโอ้โห ร่างกายอาหารกายอุดมสมบูรณ์ใจมันพอกพูนนะครับ ปานคนท้องเก้าเดือนแต่อาหารใจยากไร้แร้นแค้น ข้นแค้น ว่ามี นั่นหมายถึงกายคือเรือใจคือเครื่องยนต์เรือทาสีใหม่ แต่เครื่องยนต์คือใจมันขมขื่นตรมซวง กระทั่งยิ้มก็ต้องฝืนจนแห้งระโรยตาดูดาวเท้าติดดินที่เคยเป็นน้ำมันหล่อเลี้ยงให้ไฟทะยานตอนนี้แห้งขอดเพราะอย่างนั้น จึงประหนึ่งทอดอาลัยไม่อีนังขังขอบกับการออกกำลังกายทั้งทั้งที่คนวัยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าอย่างทักษิณ วิชาการการแพทย์ทุกวันนี้จะฟื้นฟูให้เหมือนคนวัยหกสิบยังทำได้สบายมาก มันไม่มี กระจาย ซ้ำโทรมใน ดังนั้นนะครับแค่เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าก็ยังกะว่าจะชราเป็นวัยชราแปดสิบ เก้าสิบ กลับมาก็ดีแล้วจะในคุกนอกคุกก็เมืองไทยต้องการอะไรเงินก็ยังเนรมิตได้อยู่หรอก เมื่อสุขทั้งกายสบายทั้งใจได้กลับบ้านต่อจากนั้นจะหวังนิพพานหรือหวังอเวจีก็อยู่ที่ใจของท่านโดยตรง ห่วงแต่ว่าพี่กลับมาแล้วยิ่งลักษณ์สาว สองพัน ปีละจะอยู่กับใครหรือพี่นำหน้ามาก่อนแล้วน้องค่อยตามมา หลัง นะครับ ที่เลือกวัน กลับโหวตนายก ก็จะเป็นการเสริมดวงเศรษฐาให้ผ่านฉลุยหรือฉุดลงมาเป็นนายกตกสวรรค์ตามพิธาอันนี้ป๋าเปลวบอกว่าผมไม่แน่ใจนะ อ้าวเห็นไหมครับประเด็นที่หนึ่งก่อน ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่คือนะครับกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นะก็จะไป ว่ากันอะไรยังไงนะฮะเนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังรายงานกันเพียบสะบัด เฟซบุ๊ก ไปหมดนะครับสะบัดโซเชียลมีเดียไปหมดสะพัดโซเชียลมีเดียไปหมดแต่นี่แหละคือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะครับ มีเงินเสียล้านก็แสนล้านก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะอเวจีอยู่ที่ใจนะฮะ จะกลับมา กลับมาอย่างคนที่ตอนนี้นะครับแทบจะไม่ที่ถ้าเป็นปาเปรบอกก็คือเออก็น่าคิดนะ นะมีเงินมีทองระดับนี้ถูกไหมนะคือเวลาดูคนเนี่ยว่า เป็นยังไงเนี่ยข้างในเป็นยังไงเขาให้ดูที่ประกายที่แววตาท่านผู้ชมแววตาของคนที่ มีความสุข ในใจ กับมีความทุกข์ในใจมันไม่เหมือนกันซึ่งบางคนเนี่ย เขาอาจจะไม่มีความสบกสบายมากนะ ข้างนอกเนี่ย แต่แววตาเขาเปี่ยมไปด้วยความ อิ่มเอมมีพลังของชีวิต แต่ทักษิณเนี่ยป๋าเปลวบอกไม่มีดูแล้วหมอง นะฮะหมอง เนี่ย ถ้าพูดทางสาย เนี่ยทิพวารีก็ต้องบอกว่า เหมือนคนโดนของอะแล้วของยังไม่ออกอะนะแต่ของในที่นี้ไม่ใช่ว่าใครไปทำใส่นะก็คือ กรรมของตัวเองนั่นแหละ ที่ทำให้กับตัวเอง อ่ะกลับมาก็ว่ากันไปครับโดยกระบวนการ